ขั้นตอนการรับ Order และการ Add chart ยาในวัน ให้มาที่แถบเมนู Dispensary IPD Profile เสร็จแล้วให้เราทำการค้นหา เอ เอ็น ในช่อง เอ เอ็น ใส่เลข เอ เอ็น เสร็จแล้วให้เราทำการกดปุ่ม Enter ระบบจะเปิดหน้า Profile Data ขึ้นมา ให้มาที่แถบเมนู Care Plan เสร็จแล้วให้เราทำการรับ Order เฉพาะประเภทที่เป็น Medication ระบุเวลาที่ทำในช่องเวลาที่ทำ อย่างเช่นตัวยาพารา ก็ให้ระบุเวลาที่ทำเป็น พี อาร์ เอ็น อ่ะ ต่อไปเป็นออเดอร์น้ำเกลือก็ระบุที่เวลาที่ให้คนไข้ได้เลย อ่ะ ยาเซฟไตก็เช่นกันก็ระบุเวลาที่ต้องการให้คนไข้ได้เลย อ่ะ ต่อไปยาไอบูเฟนให้คนไข้วันละสามครั้ง อ่ะ ก็ระบุเป็นสามเวลา เสร็จแล้วให้เราทำการกดปุ่ม Save ต่อไปเราจะดึงยาเข้าโปรไฟล์ยา ให้เรามาที่เมนู Medication Profile กดปุ่ม Doctor อาร์ เอ็กซ์ เสร็จแล้วก็ดึงยาเข้าโปรไฟล์ยา ให้เราทำการกดปุ่มตกลง เมื่อเราดึงยาเข้าโปรไฟล์ยาเรียบร้อยแล้ว ตรวจสอบวิธีใช้ยา ยาตัวไหนที่มีวิธีใช้ไม่ถูกต้องก็ให้เราทำการดับเบิลคลิกตัวยาขึ้นไปด้านบน แล้วก็ระบุวิธีใช้ที่ถูกต้อง ได้เลย อย่างเช่นวิธีใช้แบบไหนรับประทาน โดส เท่าไหร่ หน่วย เป็นอะไรนะคะ แล้วก็กดปุ่มเพิ่ม เอฟ แปด เพื่อบันทึกวิธีใช้ยา เสร็จแล้วให้เรามาระบุจำนวนที่จะจ่ายให้กับคนไข้ในแต่ละวันนะคะ ระบุจำนวนให้ครบทุกตัวนะคะ เสร็จแล้วให้เราทำการกดปุ่มบันทึกโปรไฟล์ได้เลย เมื่อเราบันทึกโปรไฟล์เรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วต่อไปเราต้องการ add chart ยาเข้าใบสั่งยานะคะ ให้เรามาที่รายการใบสั่งยา กดปุ่มเพิ่มรายการ เสร็จแล้วให้เรากดปุ่ม Add Chart เอฟ สิบสอง นะคะ เลือกรายการยาที่จะ Add Chart เข้าใบสั่งยา ถ้าต้องการเลือกทั้งหมดก็ติ๊กถูกทั้งหมดได้เลยนะคะ เสร็จแล้วให้เราทำการกดปุ่มตกลง แล้วก็บันทึก อันนี้ก็สิ้นสุดกระบวนการ Add chart ยาเข้าใบสั่งยา